สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP นะครับช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเม้ามอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาชวนทุกคนพูดถึง Kep1er นะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ย Kep1er นะครับได้มีการเดบิวต์อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า WA DA DA นั่นเองหลังจากที่ Kep1er นะครับก็ได้พบเจอกับอุปสรรคอย่างครั้งแรกเนี่ยก็มีทีมงานที่ติดโควิดนะครับทำให้ต้องเลื่อนการเดบิวต์ไปนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการประกาศออกมาว่าสมาชิกในวงอย่างเสี่ยวถิงแล้วก็มาชิโร่เนี่ยติดโควิดอีกนะครับก็ทำให้ต้องพักรักษาตัวว่าในตอนนี้นะครับในวันที่ 3 มกราคมนั่นก็คือวันนี้นั่นเอง Kep1er เนี่ยก็ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการและตอนนี้เนี่ยมิวสิกวิดีโอของเพลง WA DA DA เพลงเดบิวต์ครั้งนี้นะครับก็ได้มีการปล่อยออกมาใน YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้เข้าไปรับชมเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube เลยนะครับเราเองเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปดูมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงที่มีชื่อว่า WA DA DA ในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันว่าเพลง WA DA DA นะครับทุกคนเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับเรานะครับที่ได้เข้าไปฟังเพลงนี้แล้วก็ดู MV มาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเพลงเนี่ยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีท่อนเนี่ยให้จำอยู่หลายท่อนเลยรวมไปถึงสมาชิกแต่ละคนใน Kep1er เนี่ยก็โดดเด่นแล้วก็มีท่อนให้แต่ละคนเนี่ยได้ร้องได้โชว์ความสามารถด้วยนะครับอย่างในตัว MV Teaser ตัวที่ 2 ที่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับหลายๆคนเนี่ยก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นกันว่าสาวๆทั้ง 9 คนเนี่ยเหมือนจะมีพลังวิเศษกันเลยซึ่งใน MV ตัวเต็มนี่เราก็จะได้เห็นนะครับว่าทั้ง 9 คนเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีพลังวิเศษกันจริงๆนะครับสามารถที่จะวาร์ปไปไหนมาไหนได้นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีพลังที่เป็นแสงแวบๆนะครับดูเป็นกิมมิคเล็กๆที่ซ่อนมาในตัวของสาวๆแต่ละคนเพราะว่าธีมของ Kep1er แล้วก็ธีมของ Girls Planet เนี่ยออกแนวอวกาศออกแนวไซไฟนะครับดังนั้นเนี่ยสาวๆก็เลยดูเหมือนว่าจะมีพลังวิเศษกันทุกคนเลยและสำหรับในตัวเพลงนะครับเราก็คิดว่าเป็นเพลงที่ดีแล้วก็ติดหูมากๆแถมยังมีท่อนให้จำอย่างท่อน WA DA DA เนี่ยที่เป็นชื่อเพลงเนี่ยหลอนอยู่ในหูเลยนะครับสำหรับที่ได้เข้าไปฟังมาและแนวเพลงสำหรับ WA DA DA เองนะครับก็เป็นแนวเพลงที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่เลยจากรายการ Survivor ต่างๆของทาง Mnet ที่ได้มีการจัดขึ้นมานะครับส่วนใหญ่เนี่ยวง Girl Group ที่ได้มีการเดบิวต์มาในนามรายการ Survivor ของ Mnet นั้นก็จะออกแนวสาวดอกไม้นะครับแต่ว่าในครั้งนี้ Kep1er น่ะดูแตกต่างออกไปเพราะว่าเดบิวต์มาด้วยแนวเพลงที่ออกแนว Girl Crush Teen Crush นะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆและหลังจากที่ Kep1er ได้มีการปล่อย MV เพลง WA DA DA ออกมานะครับตอนนี้เนี่ยก็มียอดวิวสูงถึง 440,000 วิวเลยนะครับแต่ว่าเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยวิวกำลังค้างอยู่นะครับสำหรับใครที่ยังปั่นอยู่ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับทุกคนพยายามปั่นกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็หลังจากที่ได้มีการปล่อยตัว MV นี้ออกมานะครับก็มีแฟนๆเนี่ยเข้าไปพูดถึงคอมเมนต์กันในคลิปวิดีโอนี้กันเยอะเลยคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้มีการชื่นชมว่าเป็นเพลงที่ดีมากๆหลังจากที่กังวลมานานว่าเพลง WA DA DA เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงแต่วันนี้ก็ได้เห็นแล้วว่าเพลงนี้เนี่ยประสบความสำเร็จสำหรับคนฟังอย่างแน่นอนอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการบอกไว้ว่าตั้งแต่เปิดฟังมาจนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถเอาท่อน WA DA DA นี้ออกจากหัวได้เลยคอมเมนต์นี้นะครับก็ได้บอกไว้อีกว่าสำหรับ WA DA DA นั้นค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ มากๆ ต่างจากเพลงเดบิวต์ของวงอื่นๆที่ Mnet ได้มีการเดบิวต์มาเลย โดยคอมเมนต์นี้ก็ได้มีการพูดถึงตัว MV WA DA DA แล้วก็คอนเซปต์นะครับ โดยพูดออกไว้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ perfect มากๆเลย และคอนเซปต์นี้ก็เป็นคอนเซปต์ที่ฉันชอบที่สุด นี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ที่แฟนคลับ Kep1er เนี่ยได้มีการพูดถึงตัว MV แล้วก็ตัวเพลงของ WA DA DA นะครับ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยก็ได้มีคอมเมนต์เนี่ยพูดถึงสมาชิกของ Kep1er แต่ละคนด้วย อย่างคอมเมนต์นี้นะครับก็ได้มีการพูดถึงบาฮี โดยมีการบอกไว้ว่าถึงแม้ว่า part ของบาฮีจะมีอยู่ไม่ค่อยมาก แต่เธอก็สามารถออคิวคนดูได้เพียงไม่กี่วินาที เธอเก่งมากๆเลยบาฮี อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการพูดถึงแชยอง โดยมีการคอมเมนต์ไว้ว่าแชยองง่าเสียงของเธอสมกับเป็น vocal ของวงเลย คอมเมนต์นี้นะครับก็ได้มีการพูดถึงเสี่ยวถิงสาวออร่าของ Kep1er นะครับโดยมีการคอมเมนต์ไว้ว่าเสี่ยวถิงเธอดูดีมากๆในทุก part ของเธอ ทุก part ของเธอทำให้ฉันหลงใหล และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่ชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับของ Kep1er Stan เนี่ยได้มีการพูดถึง Kep1er กันนะครับแล้วก็รวมไปถึงเพลง WA DA DA ของ Kep1er ด้วย ยังไงหลังจากนี้นะครับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้เข้าไปฟังเพลง แล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปดูตัวมิวสิกวิดีโอเพลง WA DA DA เนี่ยก็อย่าลืมนะครับเข้าไปดูได้เลยที่ช่อง Official นะครับอย่างช่อง WakeOne เนี่ยก็ได้มีการลงคลิปไว้แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเพลง WA DA DA นะครับของ Kep1er ใครที่เป็นแฟนคลับของ Kep1er แล้วก็รอคอยการเดบิวต์ของ Kep1er เนี่ยมาตั้งแต่การประกาศครั้งแรกนะครับวันนี้เนี่ย Kep1er ก็ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ไปก็มาคอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Kep1er กันรอดูกันนะครับว่าเพลง WA DA DA เนี่ยจะได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากขนาดไหนในเกาหลีนะครับแล้วก็มาลุ้นชาร์ตลุ้นสถิติต่างๆที่ Kep1er เนี่ยจะทำลายสถิติกันหลังจากนี้นะครับหากว่ามีเรื่องราวอะไรเนี่ยอัปเดตเกี่ยวกับ Kep1er อีกเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้กับทุกคนฟังกันอย่างแน่นอน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ OMK KPOP แล้วก็กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับวงการ K-POP มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมเข้าไปปั่นวิวแล้วก็ไป stream เพลง WA DA DA กันนะครับทุกคน หลังจากนี้ไปเนี่ยก็มาวัดจะดาวัดจะดาดากันต่อไปเถอะครับ